สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ท่านที่ติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พาพ่อแม่เอ้ยน้องผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะนี่ก็คืองัวของอนันต์ออนทัวร์เองเนาะครับเนาะสิมาเปิดราคามาขายให้พี่น้องเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ก็ซื้อเพิ่นมาเนาะครับเนาะนี่ มื้อนี้สิมีงัวอยู่2แม่เนาะครับเนาะ2แม่กับอีกงัวซากหนึงเนาะครับเนาะงัวกะ อีกตัวหนึงตัวแม่ตัวหนึงครับ เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยเนาะครับเนาะนี่ครับ เอาพี่น้องมักตัวใดสนใจอยากได้ตัวใดก็จะคอยโทรทักสอบถามมาเนาะครับเนาะว่าอยากได้ตัวใดราคาใดเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดสิเอาสิซื้อนำอนันต์ทั่วก็โทรมาเบอร์อนันต์ทั่วเลยเนาะครับเนาะเบอร์ก็ 083-339-8446 เบอร์ผมก็จะขึ้นอยู่หน้าจอให้อีกทีนึงเนาะครับเพื่อพี่น้องท่านใดอยากได้ฟังนำบ่ท่านจดบ่ท่านเนาะครับเนาะผมก็จะขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะครับเนาะเอาครับแม่นี่ เป็นงัว ลูกต่อไปลูกที่3นะครับเนาะ นี่แยกลูกนะครับเพิ่นบ่ให้ลูกมานะครับนี่ <coughs> นม เป็น แยกลูกมานะครับให้แต่แม่เพิ่นให้แต่แม่มานะครับเนาะนี่ครับนี่ เป็นงัวไทยน้อยบ้านเฮานี่แหละครับบ่แม่นไทยกระโดดนะครับเนาะ งัวไทยมันสิมีไทยใหญ่ไทยกลาง เป็นงัวไทยกลางนี่ครับถ้าเป็นน้อยหมู่น้อยก็สิเป็นไทยกระโดน นะครับเนาะนี่ครับ ลูกต่อไปลูกที่3นะครับผมนะครับพวงนมมัน ให้ลูกกินนมนะครับ แยกลูกออกไปเนาะพี่น้องเนาะครับ ผูก บ่มีหญ้าเล่มพี่น้องมาผูกไว้ ลงให้ขายเลยบ่มีหญ้าให้กินเนาะครับช่วงแรงๆนะครับวันนี้ครับ ราคาแม่นี่ก็อยู่ที่ เอาราคาพร้อมส่งเลยเนาะครับเนาะ ราคาพร้อมส่งเลยก็26ครับ26,000ครับ ครับ26,000ครับพร้อมส่งเลยเนาะครับเนาะ พี่น้องได้ไปกะไปทับเอาเนาะ ลูกตัวที่3มันนะครับเนาะต่อไป กะสำหรับ ผู้มีเงินหน่อยๆมีเงินบ่หลาย แต่ว่ากินหญ้าดีเด้ครับนี่ เศร้าใส่แต่หญ้าเลยนะครับเนาะ บ้านเพิ่นก็สิอึดหญ้าแน่อยู่เนาะครับเนาะนี่ครับ งัวก็คุ้นๆเนาะครับนี่ งัวไทย ไทยกลางเนาะครับนี่บ่แม่นไทยใหญ่นะครับเนาะบ่แม่นไทยใหญ่เป็นไทยกลางนี่ครับนมดีเด้ครับนะ นมสีเต้าจับพอดีพอดีเลยครับ น้ำนมกำลังขัดอยู่ครับเพราะว่าแยกลูกเพิ่นไปนะครับเนาะนี่ อ่ะครับ26,000ครับพร้อมส่งนะครับเนาะ26,000สำหรับผู้เงินหน่อยเงินบ่หลายเนาะครับเนาะ ซื้อตัวละแสน2 แสน 8-9 หมื่นบ่ได้คือเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาส่งนี่นะครับเลี้ยงไว้ ครับ26,000ครับพร้อมส่ง สนใจทักเลยครับเบอร์อนันต์ออนทัวร์ครับ โทรมาก่อนได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้อยากได้เลี้ยงวัวอยากเลี้ยงวัวทรงนี้นะครับโทรมาก่อนได้ก่อน ก็มัดจำเงิน ก่อนแหละครับก็ไปส่งก่อนเลยนะครับเนาะครับนี่ หน้าก็สดๆด้วยนะครับนี่ได้สดเติบอยู่เนาะครับเนาะ ยางโชว์เลยครับนี่ เบิ้งเล็บ เบิ้งเล็บเล็บดีนะครับเล็บบ่ขี้ลายนะครับเล็บดีเติบอยู่ ไอ้งัวไทยสีบ่มีลึงครับนะไทยแท้แล้วครับนี่ ไทยกลางครับนี่ ลึงแค่ฐานะลึงทางนี้สีบ่มีนะครับเนาะ ลึงสีบ่มีทาตอนนี้มีลึงมันสิติดบามันมาแน่นะครับเนาะนี่ครับ 26,000สนใจอยากได้ทักเลยนะครับเนาะ ตัวที่ ชุดที่2ตัวต่อมานะครับเนาะเบิ่งโคมต่อมาครับบัดนี้ เป็นแม่ลูกนะครับแม่ลูกสำหรับแม่ลูกตัวนี้ก็ เป็นลูกที่2มันครับนี่ เอาได้มากผูกใส่โคนคอยนี่ครับไป เป็นลูกตัวที่2นะครับนี่ ลูกเพศเมีย ครับครับสวยงามครับแม่นี่เป็นงัวไทยลูกเพิ่นก็สิติดบามันมาเนาะครับเนาะตัวแม่เพิ่นก็สิติดบามันมาแน่เนาะครับเนาะนี่ครับเรื่องน้ำดีเติบด้วยครับนี่งัวสาวลูกสาวเพิ่นนี่ครับสวยครับลำโตผิวนวลดีครับกกหางใส่ได้ครับ งัวตัวนี้4 เดือนครับลูกเพิ่น4 เดือน อายุ4 เดือนนะครับนี่ แม่ก็ท้องว่างอยู่นะครับเนาะนี่ลูกสาวเพิ่นครับ อายุ4 เดือนโอ้ลูกสาวงามครับน้ำ มาหลายเติบอยู่ด้วยครับนี่ช่วงดีเติบอยู่ช่วงน้ำเพิ่นนะครับ ติดบามันมาแน่แล้วครับตัวนี้เนาะนี่ครับ มันก็ติดบามันมาแน่มาเบิ่งนมแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ นมแม่ก็ซีเต่าจับใส่ได้มีลึงนะครับแม่นี่ นี่นาโนกนู่นดีครับตัวนี้ อันออกไปออกไปจากไหนบ้างนี่ละ ย่างมีเพิ่นเบิ่งเร็ว คุณดีอยู่ครับนี่คุณดีอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับแม่ลูกโคมนี่เนาะครับเนาะ ลูกสวยครับลูกสวยลูกตัวที่2นะครับเนาะพี่น้องได้ไปกะ ตัวต่อไปก็ไปทับเอานะครับมักสีใดส่งเลยครับเมืองดากเมืองหางเมืองกดนะครับเนาะนี่ โอ้เรื่องนาดีครับนี่คุณดีเลยครับนี่ได้มาใหม่ กับว่าแม่นเจ้าของมันกับว่าให้จับดีไปไหนเนาะครับเนาะ แต่ก็ถือเบิ้งได้ระดับนี้ก็ถือว่าคุณเติบเนาะนี่ครับ น้ำมาสวยพอสมควรนะครับเป็นงัวไทย ติดบามันมาแน่นะครับนี่แม่นี่ติดบามัน ลูกเพิ่นก็ติดบามันมาแล้วล่ะครับ เอาถ่ายใส่แสงแดด <laughs> เอาราคานะครับเนาะ56พร้อมส่งครับ 56,000ราคาพร้อมส่งนะครับเนาะนี่ครับผมส่งให้เลยเนาะครับเนาะ56,000นะครับเนาะ ในระยะทาง150กิโลนะครับเนาะ150กิโลพร้อมส่ง โอ้ ผูกกับผูกใส่หนีไปเนาะ <laughs> มันมีบางผูกนะครับเนาะ ผูกให้มันเล่ม ใบควายโอ้เล่มใบควายดีครับนี่ โอ้สวยครับลูกงามลูกงามลูกงามนะครับพี่น้องเนาะ ลูกงามดีเด้อครับตัวนี้ หน้าแม่มันก็บ่ขี้ไล่เด้อครับนะ ได้สดได้ยังดีอยู่ลูกตัวที่สองเนาะครับตัวต่อไปพี่น้องจะค่อย มักสีแดงค่อยใช้สีแดงเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับดิ โอ้สวยสวยเด้อครับนี่บ่ขี้ไล่มึงนมเพิ่นเนาะครับเนาะ คุณนะนมงามเด้อครับ นมงามทายได้ระดับนี้ก็ถือว่าคุณเติบอยู่แล้วครับตัวนี้ นี่ครับนี่56ครับ ทักมาครับ จองไว้เลยนะครับเนาะ ให้จองก่อนได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่56ลำตัวแม่สวยครับ กะสีความสูงกะสีต่ำ104นี่แหละเนาะ เนี่ยยืนบ่เสมอกันกับง่วนะครับมันก็วัดยาก เอาครับสีมานี่แหละประมาณนี้แหละครับ ไล่ๆผมลีเลียนี่ครับ104นี่ครับเขามานี่เนาะ ครับมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกเนาะครับเนาะ กินหญ้าดีครับอ้วนหนาดีครับตีกกขาใหญ่ดีครับนี่ ขาใหญ่เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ น้ำตอกน้ำไตน้ำลางเพิ่งมาหลายเติบอยู่เด้ครับพุ่นอ่ะ ไทยผสมบามันแล้วครับตัวนี้ติดบามันมาแน่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับงัวสาวน้อยอายุ4 เดือน อายุ4 เดือนอ่ะครับพี่น้องอยากได้งัวส่งจังสี่ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ราคากับซ้ำนี่แหละครับพร้อมส่ง 56,000นะครับเนาะระยะทาง150 กิโลนะครับส่งให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับอยากได้ทักมากครับ สวยอยู่ครับแม่ก็สวยอยู่ฝ้อยหางเล็บดีครับเล็บดี เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะนี่ครับ ฝ้อยหางนี่จูดินมับได้ครับนี่ฝ้อยหาง ครับไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งโคมต่อไปนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่ต่อมานะครับแม่นี่ครับซื้อออกจาก มาเอาอยู่เฮียนเพิ่นเลยเด้อครับนี่ ครับโอ้แม่นี่สูงครับ มี150แน่นอนครับแม่นี่ เอาแม่นี่แม่ลูกนะครับ แม่นี่รับประกันท้องนะพี่น้องเนาะ แม่นี่เพื่ออยากได้งัวทองนะครับ ลำโตเงาสีออกเท่าๆนะครับเนาะ นี่ครับออกสีเท่าๆครับ เล็บแข้งขาดีนะครับเนาะนี่ ท้อง2 เดือนครับประกันเพราะว่าเพิ่นทับเจ้าของเก่าน่ะเพิ่นว่าทับเนี่ยเจ้าของเพิ่นนี่เพิ่นว่าทับได้กสิเข้า3 เดือนแต่ว่ารับประกันท้อง2 เดือนคันบ่ท้องขึ้นงัวขึ้นเงินกันเลยครับนี่อันนี้รับประกันนะครับเนาะ ขายพร้อมลูกสาวครับอันนี้ลูกสาวก็อยู่ประมาณ7 เดือนนะครับเนาะ6-7 เดือนประมาณ7 เดือนนี่เพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งโอ้ลูกสาว แต่ลูกสาวนี่ก็สูง130เพิ่นเด้ครับนี่แต่ลูกสาวเพิ่น เล็บดีครับเล็บดี นี่ครับเบิ่งอยู่หน้าเราเอาอยู่เฮียนเพิ่นเลยครับเนาะนี่ เบิ่งอยู่หน้าเราหน้าเฮียนเพิ่นเลยครับนี่ แม่ นมสวยครับเล็บงาม ท้อง2 เดือนได้พี่น้องตัวนี้รับประกันท้อง อันนี้ลูกสาวเพิ่นตัวที่สองนะครับเนาะ อู้เง่าครับ เง่าอาดลาดครับเพิ่นหูได้ครับ หูได้นาได้ น้ำไตน้ำลางลึ่งสวยครับแม่นี่ ลุงสวย ครับเบิ่งลูกสาวโอ้คุณดีนะครับนี่ เอาครับนี่ครับคุณดี นี่ครับคุณ มี130แน่นอนครับลูกสาวเพิ่นนะครับอายุ6 เดือนลูกตัวที่สองเด้อครับตัวนี้ลูกตัวที่สอง แข้งขา เครื่องอมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มาเบิ่งอยู่คอกเอาน้ำคอกเอาน้ำเพิ่นอยู่คอกเลยเลยครับนี่ นาโนกนุ่นครับแม่เพิ่นนะครับนานู่นลูกตัวที่สองครับตัวนี้ท้องตัวที่สามนะพี่น้องเนาะ ตัวที่สในท้องตัวที่สาม โอ้แม่มันนี่ การนะครับมี155อยู่ดอกครับ การกะผมนะครับเนาะ นี่มันก็เพียงตาผมนะครับสูงเพียงตาผม155ครับแม่นี่ มีครับมีช่วงใต้ชนลางนมดีครับ ลูกกำลังตอนนี้ก็ลูกก็ยันลูกออกแน่ละลูกกินนม ลูกก็คุ้มกินนมอยู่นะครับเบิ้งเล็บสวยครับเล็บสวย ลูกนี่ทองนี่ตัวที่สามนะพี่น้องเนาะนี่ครับ อ่ะครับเบิ้งด้านหน้าด้านข้างใส่ได้ครับแม่นี่ สำหรับผู้มักเนาะครับโทรมาครับ โทรมาจอง จำกันแล้วนะครับ ราคาพร้อมรับส่งพี่น้อง77 77ครับ ส่งให้เลยครับ นี่ครับระยะ150 กิโล อ่ะครับสนใจอยากได้ทักมาเลยเนาะครับเนาะ ทักมาหาอนันต์ออนทัวร์ครับเบอร์ก็ผมจะขึ้นอยู่นี่แหล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ลูกงามครับลูกงามเง่าอาดลาดครับ แม่นี่เพิ่นการส่งลูกเพิ่นเนี่ยถือว่าโก้นะครับเนาะ พี่น้องอยากได้ลูกต่อไปนี่ก็พอแดงๆตัวนี้ลูกเทบ้านนะครับนี่ ในท้องกับเทบ้านนั่นบ่พอนี่ครับ ในท้องกับเทบ้านตัวนี้เทบ้าน การลองเอาเลือดลอยใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาเลือดลอยใส่นี่สิคักอยู่แล้วผมว่านี่เนาะ นี่ครับเจ้าของเพิ่นว่า <coughs> ตัวที่ท้องนี่ทับหัวโล้นแดงราคาทับ1,100กันบ่พอ ครับราคาทับ1,100ครับนี่ครับ มาเบิ่งเอาอยู่ เฮียนอยู่ซ่านเพิ่นโลดเลยนี่ อ่ะครับตัวนี้ฟ้าวๆจักหน้อยนะครับ <laughs> ฟ้าวๆจองกันเลยนะครับเนาะ ลูกงามลูกงามครับราคานี่ถือว่าโก้ปานหันบ่ล่ะผมว่านี่ โก้ปานพระเบียดมันลองคนว่าเนาะ ก็ไม่ลูกงามครับลูกงามแต่ลูกมันสิไปซี่เดี๋ยวตัวนี้เนาะ ไปสามกว่าสิซี่เดี๋ยวนี้ครับตัวลูกมันนี่ อ่ะพี่น้องตัวต่อไปทับเอาตัวที่สามนะครับเนาะ ทับพอเลือดลอยใส่เบิ้ง เบิ้งหน้ามึงครับนี่ สวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเนาะ อ่ะครับทักมาครับ อนันต์ออนทัวร์ครับ ราคา 77ครับพร้อมส่งร้อยละระยะทาง110 โลเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ส่งให้นะครับ 77,000โอ้งาม นะ อ่ะครับมื้อนี้ก็สิปิดคลิปอยู่นี่นะครับเนาะพี่น้องก็ได้ทักมานะครับเนาะบอกกันคลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้ก็สิไปผูกไว้ทับเพื่อนแล้วครับสิเอาไปบ้านบัดนี้